สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่รักทุกๆท่าน วันนี้ผมประธานกรรมการบริหารณัฐพัฒน์ อำพันยุทธมีข่าวดีที่จะมาเรียนแจ้งให้พี่น้องทุกๆท่านได้รับทราบครับตลอดระยะเวลา 29 ปี ของ KANGZEN ที่ก้าวเดินมาอย่างมั่นคงและต่อจากนี้ สิ่งที่พวกเรากำลังพบเจอสิ่งที่พวกเรากำลัง รับมือกับความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและรวมถึงสิ่งที่พวกเราไม่คาดคิดนั่นก็คือโควิด -19 โควิด -19 ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย ใน สังคมในประเทศไทยและรวมถึงทั่วโลกประกอบกับการเปลี่ยนแปลงหรือเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกปัจจุบัน จากอนาล็อกเปลี่ยนมาเป็นดิจิทัลทั้งนี้ทั้งนั้น บริษัท คังเซน-เคนโก ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รูปแบบการทำงานภายในบริษัท ไล่ตั้งแต่ น้องๆที่พวกเราทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาที่คอยให้บริการเราที่คอยให้คำปรึกษา และคอยติดต่อสานสัมพันธ์ไมตรีอันดีให้กับสมาชิกทุกๆท่าน จนมาถึงวันนี้ ถ้าหากทุกๆท่านจะนับย้อนกลับไปราวๆเดือนกรกฎาคมปี 2563 ที่กระผม ได้มีโอกาสเดินทางไปพบปะ พูดคุยและได้พบเจอกับทุกๆท่าน และได้ทำการนำเสนอแผนงาน ในการที่จะพัฒนา คังเซน-เคนโก ให้ยิ่งใหญ่เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นในการนั้น ผมได้มีการพูดถึงแพลตฟอร์มหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่วันนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อตอบรับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคมที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเปลี่ยนไปในรูปแบบ New Normal จึงเกิดออกมาเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Give More จุดเริ่มต้นของแพลตฟอร์ม Give More มาจาก คำที่ว่า เศรษฐกิจ แบ่งปัน ซึ่งตัวผม และคณะทำงานทุกๆคน ได้เล็งเห็น ถึงผลประโยชน์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และที่สำคัญที่สุด ได้เล็งเห็นถึง ศักยภาพที่จะเกิดขึ้น นับแต่นี้และต่อไปในอนาคต และจะเป็นส่วน ที่สร้างพื้นที่การมีตัวตน และการทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์ในลักษณะของ e-commerce ดังนั้นแล้ว แพลตฟอร์ม Give More ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มน้องใหม่ ภายใต้การบริหารการดูแลของบริษัท คังเซน-เคนโก อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด จะเป็นสิ่งที่จะจุดประกาย จะเป็นสิ่งที่สร้างโอกาส และจะเป็นสิ่งที่สร้างความสำเร็จให้กับพวกเราทุกๆคนนับแต่นี้และต่อไป จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับเครือของ คังเซน-เคนโก อีกหนึ่งบริษัท หากพูดถึง Give More มันคือชื่อของแพลตฟอร์มหนึ่ง ที่พวกเราทุกๆคน จะสามารถใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นประตู เปิดโอกาสไปสู่โลกใหม่ โลกดิจิทัล เพื่อรองรับกับอนาคตที่จะมาถึง สถานะของ Give More ครับ ผมขอแจ้งให้พี่ๆน้องๆ คังเซน-เคนโกทุกคนได้รับทราบ Give More จะเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดดำเนินการในลักษณะของบริษัทลูก ในลักษณะของบริษัทในเครือ โดยมี คังเซน-เคนโก เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ เป็นคนที่คอยดูแลการทำงานของแพลตฟอร์ม Give More เพื่อให้ยังผลประโยชน์สูงสุดให้กับพี่ๆน้องๆให้กับพวกเราทุกๆคน โดยที่แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Give More นี้ครับพี่ๆน้องๆทุกๆคน จะเป็นแพลตฟอร์ม ที่เรียกว่า e-commerce แพลตฟอร์มยกตัวอย่างง่ายๆครับ ทุกวันนี้ เราเข้าไปในแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Lazada หรือ Shopee ในฐานะ ที่เราจะเป็นผู้บริโภคเข้าไปเลือกซื้อสินค้า ในแพลตฟอร์ม โดยที่ จะมีผู้ขาย เปิด Account แล้วนำสินค้าเข้ามาโพสต์ขาย อันนี้จะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนคุ้นเคยกันดี เมื่อเราทำการซื้อขาย ทาง Lazada หรือว่า Shopee ก็จะมีการนำส่งสินค้าและเป็นคนกลางในการจัดการดูแลในเรื่องของการจ่ายเงินการรับเงิน ให้กับทั้งผู้บริโภค และกับ Commercial คนที่เข้าไปนำสินค้าและหรือบริการเข้าไปขายในแพลตฟอร์ม แต่สำหรับ Give More ครับจะไม่ได้เป็นเพียง แพลตฟอร์มที่ใช้ในการซื้อขายสินค้าทั่วๆไป หรือบริการทั่วๆไปสำหรับ คังเซน-เคนโก เรา ยืนยึดถือ และเจริญเติบโตมาจาก Network Marketing ดังนั้นแล้ว Give More ก็จะผสานคำว่า Network Marketing หรือที่เรารู้จักกันในนามของธุรกิจเครือข่ายเข้าไปในแพลตฟอร์มด้วย เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดทั้งแก่ผู้บริโภค และทั้งแก่เจ้าของสินค้าที่จะมาเป็นพันธมิตรและร่วมกันสร้างความเจริญเติบโตในเชิงเศรษฐกิจแบ่งปันให้กับพวกเราทุกๆคน นับจากนี้ โดยที่ ลูกค้าหรือผู้บริโภคจะสามารถเข้ามาเลือกซื้อ เลือกช้อปปิ้ง เลือกจับจ่ายใช้สอย สินค้าต่างๆ โดยที่ผู้บริโภค และหรือลูกค้าจะสามารถเข้ามาในแพลตฟอร์ม เพื่อเลือกหาจับจ่ายใช้สอย สินค้าที่ผู้ผลิต ได้มาร่วมมือกับทางแพลตฟอร์ม Give More นำมาเสนอขาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไล่เรียงไปถึงสินค้าที่อยู่ในเชิงของการให้บริการ ในทุกๆอย่างในทุกๆรูปแบบ และในขณะเดียวกัน สำหรับผู้ที่สนใจ ในเชิงของการทำตลาดเครือข่ายออนไลน์ และเราก็มีอีกช่องทางที่จะเป็นแผนการตลาด ให้กับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกับแพลตฟอร์ม Give More ในการช็อป ใช้และแชร์ เพื่อสร้างผลประโยชน์เพิ่มเติม step ที่ 2 เพื่อเข้ามาช็อป ใช้และแชร์ เพื่อสร้างผลประโยชน์ step ที่ 2 ในเชิงของ Network Marketing ได้ โดยที่แพลตฟอร์มนี้ จะเป็นแพลตฟอร์มฟรีและเปิดกว้างให้กับทุกๆคน อย่างจริงจัง ดังนั้นครับ ผมหวังว่าพวกเราทุกๆคน จะเข้ามา สนับสนุน พวกเราทุกๆคนจะเข้ามามีส่วนร่วม และขณะเดียวกันพวกเราทุกคนจะเข้ามาใช้ประโยชน์แพลตฟอร์มนี้ให้ยิ่งใหญ่และช่วยกันพัฒนาไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนด้วยกันนะครับ จนถึงวันนั้นครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน เหมือนกับเคยที่ให้สัญญากันไว้ รอบนี้ พวกเราก็ยังสามารถใช้คำว่า ช็อปใช้และแชร์ เพื่อสร้างโอกาส เพื่อสร้างรายได้ และเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆคน ขอบคุณมากครับ